สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว รายการทัพไทยทูเดย์เปิดเผยถึงคำตอบทำไมขอมถึงไม่ใช่เขมร โดยมีการกางตำราประวัติศาสตร์ ซึ่งรายการทัพไทยทูเดย์พาไปทำความรู้จักกับอาณาจักรขอมทำไมขอมถึงไม่ใช่เขมร โดยหากเปิดหน้าตำราประวัติศาสตร์ของไทยจะพบว่าในอดีตประเทศไทยเคยมีอาณาจักรหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองบริเวณประเทศไทยเกือบทั้งหมดนั่นคืออาณาจักรพระนคร จากบนหน้าเว็บไซต์จะเห็นว่าถูกเรียกเป็นอาณาจักรเขมรแท้จริงแล้วควรเรียกอาณาจักรขอมเพราะความเป็นเขมรเพิ่งเกิดขึ้นภายหลัง ส่วนคำกล่าวที่ว่าขอมไม่ใช่เขมรเป็นเพราะขอมเป็นการเรียกชื่อกลุ่มวัฒนธรรมที่คล้ายกันกับการเรียกชื่อแขกเพื่อเหมารวมทั้งชาวอินเดียและชาวอิหร่าน โดยกลุ่มวัฒนธรรมชาวขอมอาศัยอยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบางส่วนจะอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้บางส่วนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาในปัจจุบัน ฉะนั้นแล้ว บนพื้นที่หน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งในสยามเองก็มีชาวขอมปะปนอยู่บ้างรวมถึงในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรละโวพูดง่ายๆชาวขอมเป็นทั้งบรรพบุรุษของชาวไทยและชาวกัมพูชา
ขอมไม่ใช่เขมร ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ วันนี้นะครับทัพไทยทูเดย์จะพาไปทำความรู้จักกับอาณาจักรขอมกันครับทำไมขอมถึงไม่ใช่เขมร หากเปิดหน้าตำราประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ เราจะพบว่าในอดีตประเทศไทยเคยมีอาณาจักรหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองบริเวณประเทศไทยเกือบทั้งหมด นั่นคืออาณาจักรพระนคร บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เราจะเห็นว่าถูกเรียกเป็นอาณาจักรเขมร แท้จริงแล้วนะครับ ควรเรียกว่าอาณาจักรขอม เพราะความเป็นเขมรเพิ่งเกิดขึ้นภายหลังนั่นเองครับคำกล่าวที่ว่าขอมไม่ใช่เขมร เป็นเพราะขอมเป็นการเรียกชื่อกลุ่มวัฒนธรรม ที่คล้ายกับการเรียกชื่อแขกเพื่อเหมารวมทั้งชาวอินเดียและชาวอิหร่านนั่นเองครับ โดยกลุ่มวัฒนธรรมชาวขอมอาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บางส่วนอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ และบางส่วนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บนพื้นที่หน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในสยามเองก็มีชาวขอมปะปนอยู่บ้าง รวมถึงในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรละโว พูดง่ายๆก็คือ ชาวขอมเป็นทั้งบรรพบุรุษของชาวไทยและชาวกัมพูชา ขอมไม่ใช่เขมร ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ วันนี้นะครับทัพไทยทูเดย์จะพาไปทำความรู้จักกับอาณาจักรขอมกันครับทำไมขอมถึงไม่ใช่เขมร หากเปิดหน้าตำราประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ เราจะพบว่าในอดีตประเทศไทยเคยมีอาณาจักรหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองบริเวณประเทศไทยเกือบทั้งหมด นั่นคืออาณาจักรพระนคร บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เราจะเห็นว่าถูกเรียกเป็นอาณาจักรเขมร แท้จริงแล้วนะครับ ควรเรียกว่าอาณาจักรขอม เพราะความเป็นเขมรเพิ่งเกิดขึ้นภายหลังนั่นเองครับคำกล่าวที่ว่าขอมไม่ใช่เขมร เป็นเพราะขอมเป็นการเรียกชื่อกลุ่มวัฒนธรรม ที่คล้ายกับการเรียกชื่อแขกเพื่อเหมารวมทั้งชาวอินเดียและชาวอิหร่านนั่นเองครับ โดยกลุ่มวัฒนธรรมชาวขอมอาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บางส่วนอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ และบางส่วนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบนพื้นที่หน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในสยามเองก็มีชาวขอมปะปนอยู่บ้าง รวมถึงในอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรละโว พูดง่ายๆก็คือ ชาวขอมเป็นทั้งบรรพบุรุษของชาวไทยและชาวกัมพูชา